ความรู้ความเข้าใจที่เกิดจากการฟังธรรม เอาไว้ใช้ตอนไหน ใช้ทุกตอนนั่นแหละ แต่ตอนที่สำคัญคืออะไร ตอนที่สำคัญตอนที่อารมณ์โทสะมันตั้งอยู่ อารมณ์ราคะ อารมณ์โลภะ ความโลภ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันตั้งอยู่ มันต้องมีผัสสะ ถ้าไม่มีผัสสะเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้หรอก เมื่อมันพิสูจน์ไม่ได้แสดงว่าไอ้คำพูดทุกอย่างที่เราได้ยินได้ฟังมา มันใช้ได้ผลจริงไหม แม้แต่พุทธเจ้ายังบอกไม่ให้เชื่อเลย คำว่าไม่เชื่อ หมายความว่าไง อย่าเพิ่งเชื่อ สิ่งใดที่พุทธเจ้าท่านตรัสมา ถามว่าพิจารณาไหม ก็ไปในเชิงพิจารณานั่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเชื่อไปแล้ว ถ้ามันเป็นอริยมรรคจริงๆ ในความพ้นทุกข์ มันย่อมเกิดผลแน่นอนแหละ ถ้ามันไม่ใช่มรรค ผลจะไม่เกิด เรียกว่ามรรคผลนิพพานใช่ไหม มรรคผล เพราะนั้นมันมีมรรคมันก็ต้องมีผล แต่ถ้ามรรคมันไม่ถูกต้อง ผลยังไงก็ไม่ถูกต้องแน่นอน ถ้าผลไม่ถูกต้อง ก็หมายความว่าตัวตนมันไม่ลด ตัวตนยังเป็นตัณหาสามอยู่ อันเนี้ยยังไงก็ไม่เกิดผลเป็นมรรคเป็นผลแน่นอน มันถ้ามันเป็นมรรคเป็นผลปุ๊บนี่ ผลของการลดตัวตน จิตจะโล่งขึ้นเบาขึ้น ความรู้สึกในกายก็จะโล่งขึ้นเบาขึ้น อันนี้คือผล เพราะฉะนั้นความโล่งความเบาในความรู้สึกจากปลายผมจดปลายเท้า เป็นผลของการลดสักกายทิฏฐิ ตัวตนมันดับ มันถึงเบาถึงโล่ง ถ้าไม่เบาไม่โล่ง ก็แสดงว่าตัวตนไม่ลด แต่มันมีแค่นี้ไง บำเพ็ญเป็นมรรคเป็นผลเป็นอริยมรรคในจิตนะ งั้นเขาจะบอกว่าโสดาบันลดสักกายทิฏฐิ 25% สกิทา 50% อนาคามี 75% อรหันต์ 100% 100% นี่คือการลดสักกายทิฏฐินี่ ตัวเห็น ตัวรู้สึก ตัวตึง ตัวหนัก ตัวเบา ไม่มีการสั่งการของจิตให้เกิดการกระทำของจิต เห็นไหม อันนั้นคือเป็นผลแล้วนะ ถ้ายังเอาตัวตนไปห่วง ห่วงการยืน การเดิน การนั่ง การนอน ห่วงอะไรอีก ถ้าจะให้หยาบลงไปอีกก็ห่วงวัตถุสิ่งของที่ตัวเองใช้อาศัย นี่ความห่วงมันมีหลายอย่างไง ไอ้ความห่วงที่มันมีหลายอย่างเนี่ยมันเกิดจากตัวตนและตัณหาในจิต ไปเห็นแล้วเกิดความพอใจ ถามว่าจะพอใจเรื่องไหนล่ะ จะถามว่าจะพอใจเรื่องไหน ตัวตนและตัณหาเนี่ยมันพร้อมที่จะพอใจเรื่องไหนก็ได้แล้วมันก็พร้อมที่จะไม่พอใจเรื่องไหนก็ได้ เพราะนั้นน่ะภาวะตัณหาคือหาที่พึ่งเนี่ยพอพอใจไปแล้วไม่พอใจไปแล้วมันอึดอัดใจไง ถ้ามันอึดอัดใจเสร็จปุ๊บมันก็ต้องนึกหาที่พึ่ง เห็นไหมล่ะ จะพึ่งอะไร พึ่งของที่มันเป็นอนิจจัง พึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งครูบาอาจารย์ พึ่งวัตถุสิ่งของเพื่อให้ความทุกข์มันผ่อนคลาย ถามว่ามันเป็นที่พึ่งอันเกษมไหมล่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมแบบนั้นนะ เพราะนั่นเวลาเราละสังขารนะเวลาเราเข้าสู่โลกวิญญาณเนี่ย ไปตามกรรมเลย แต่ว่าคำว่าผู้ลดสักกายทิฏฐิเนี่ยจิตจะเริ่มไม่เป็นไปตามกรรมแล้วเพราะอะไร เพราะว่ามันมีกระแสองคุณของอริยะบุคคล คอยตัดกระแสให้ เวลาถูกกระทบ ความโกรธอาจจะเกิดอยู่ แต่ด้วยการฝึกการลดตัวตนเป็นผลมาแล้วความโกรธอาจจะตั้งอยู่ได้ไม่นานเช่นเดียวกับราคะหรือความโลภ เพราะอะไรเพราะมันแยกแยะออกแล้วไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตมันคนละส่วน ในเมื่อมันคนละส่วนแล้วแสดงว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นภาพของสัญญาทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นธรรมเป็นอนิจจังหมด ตัวตนในจิต อยู่ท่ามกลางความคิดความรู้สึก อาการของจิตแบบไหนที่มันถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ สำคัญที่สุดเลย ถ้าไปห่วงรูปแบบไปห่วงพฤติกรรมทางกายไปห่วงวัตถุสิ่งของ อันเนี้ย ตัวตนมันแบ่งออกไปรับรู้เนี่ย เมื่อตัวตนในจิตมันแบ่งออกไปรับรู้เป็นตัณหาแล้วเนี่ยถามว่ามันถูกต้องไหมถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนั่นแหละ เพราะนั้นเราต้องเข้าใจว่า จิตวิญญาณของสรรพสัตว์มีเยอะแยะมากมายมีหลากหลายความคิดความเห็น เพราะฉะนั้นจะเอาพฤติกรรมทางกายเอาสมมุติทางวาจาไปตีกรอบรูปแบบให้มันอยู่ในร่องในรอยเนี่ย ถ้ามันไม่เข้าถึงเหตุมันก็เหมือนกับจับปูใส่กระด้งนั่นแหละ เพราะนั้นมันต้องบำเพ็ญลดตัวตนภายในจิตให้มันได้มากที่สุด เดี๋ยวจิตนี้จะมองเห็นเองและจะเกิดความรู้ความเข้าใจว่าการถ่ายทอดสภาวะธรรมที่เกิดจากการบำเพ็ญของตนเองเนี่ย อะไรเป็นข้อบกพร่อง ต้องเห็นข้อบกพร่องในตัวเองก่อน แล้วเราจะรู้ว่าข้อบกพร่องที่เราจะแก้ไขบุคคลอื่นในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมองออกเองว่ามันจะแก้ไขยังไง ตราบใดที่มันไม่ถึงเหตุ ไม่เข้าใจเหตุทำใดเกิดแต่เหตุนี่ เดี๋ยวตัวตนมันไม่ลดมันก็จะไปจับผิดจับถูกภายนอก เป็นตัณหาสามกับภายนอก ทั้งๆที่ตัณหาสามเนี่ยเกิดขึ้นในจิตของตนเอง มันก็เลยทำให้ลืมความเป็นอนิจจังทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวตน จะเป็นตัวที่บดบังไม่ให้เราเห็นความเป็นอนิจจัง ในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีกุศลหรืออกุศล มันจะบดบังไปในตัวเลยคำว่าตัวตนเนี่ยมันบดบังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะลดตัวตนเนี่ยมันต้องทนเวทนากับภาพของสัญญาที่ตัวเองเคยกระทำ จนเข้าใจอาการของจิตที่เป็นตัณหาสามภายในจิตจริงๆถึงจะรู้ วิธีการดับทุกข์ตัวเองอย่างแจ่มแจ้งแล้ว เราก็จะรู้อุปนิสัยของแต่ละคนว่าเราจะใช้วาจาใช้คำพูดแบบไหน ที่ชี้ให้เขาเห็นว่าที่คุณเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้คืออาการของจิตแบบไหน ไม่งั้นก็จะไปตีกรอบภายนอกให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าจะเป็นทางสายพระก็เอาธรรมวินัยเนี่ยมาตีกรอบ เห็นไหมล่ะ ก็จริงนะ ผมก็ไม่ได้คัดค้านเลยว่า ตอนที่พุทธเจ้าจากปรินิพพานเนี่ย มีภิกษุไปถามว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย เมื่อศาสดาจากสาวกไปแล้วเนี่ยอะไรจะเป็นศาสดาให้พวกเรา และตถาคตก็บอกว่าธรรมวินัยคือศาสดาของพวกเธอ ก็ถูกต้องก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนนะ เพราะอะไรเพราะพระองค์ท่านรู้อยู่แล้วว่าการลดสักกายทิฏฐิเป็นอาการของจิตที่เข้าถึงได้ยาก เมื่อเข้าถึงได้ยากแล้ว ศาสนาดำรงอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ย มันจะต้องใช้อะไร ข้อบัญญัติในธรรมวินัยนั่นแหละอันนี้ก็ไม่ผิด แต่ก็ต้องเข้าใจว่าก่อนที่คนเราจะผิดศีลมันเกิดจากอะไร ถ้าไม่เข้าใจเหตุในเรื่องของการผิดศีลว่ามันเกิดจากอะไร ตัวตนในจิตมันก็เลยไปประคับประคองศีล เขาเรียกว่าศีลพัตตปามาส ไปประคับประคองไง คราวนี้คนในโลกนี้ใครจะมาถือศีลได้ทั้งหมด ก็เป็นไปไม่ได้ เอาแค่ศีลห้านี่ก็ยากแล้ว การเป็นอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยถ้าไม่มีความตั้งใจหรือเด็ดเดี่ยวในความศรัทธาเชื่อในสิ่งที่พุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย ก็ยากเพราะอะไรเพราะตัวตนในจิตถูกกระทบแล้วเกิดอารมณ์ราคะโลภะโทสะพร้อมจะไปผิดศีลทั้งห้าข้อได้ เพราะมันพร้อมอยู่แล้วไง ตัวตนและตัณหาสามมันพร้อมอยู่แล้ว พร้อมที่จะไปกระทำผิดศีลทั้ง5ข้อได้เลย เอาแค่5ข้อเนี่ย อันนี้เมื่อถูกกระทบผัสสะแล้วเวลาราคะตั้งอยู่เนี่ยพร้อมที่จะผิดศีลข้อ3โทสะ พร้อมจะผิดศีลข้อ1โลภะก็พร้อมจะผิดศีลข้อ1ความโลภก็พร้อมที่จะผิดศีลข้อ2พูดส่อเสียดเพ้อเจ้อหยาบคายโกหกดื่มสุราก็อยู่ในวังวนของตัวตนไปกระทบผัสสะแล้วราคะตั้งอยู่โทสะตั้งอยู่ ความโลภตั้งอยู่ก็พร้อมที่จะผิดศีลข้อ4เช่นเดียวกัน กับดื่มสุราเนี่ย สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณรูปที่ตัวเองเคยไปสะสมไว้ถูกกระทบผัสสะมีคนมาชวนดื่มสุรา ความรู้สึกทางวิญญาณที่มันรู้สึกว่าการดื่มสุราเนี่ยมันรู้สึกดี ก็พร้อมที่จะผิดศีล เพราะความพอใจ เพราะฉะนั้นต้นเหตุคือความพอใจไม่พอใจเนี่ย ความพอใจไม่พอใจมันมาจากไหนมันมาจากจิตรับรู้จิตเห็นนู่นน่ะ เห็นแล้วรู้สึก เพราะน่ะมันมีศีลสมมุติกับศีลของอริยะศีลของอริยะนี่คือตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเข้าใจเหตุและผลแล้วฟังธรรมเข้าใจแล้วว่าก่อนที่คนเราจะผิดศีลเกิดจากตัวตนและตัณหาสามมันไม่รู้จักวิธีลดมันจึงทนต่อการกระทบผัสสะ เวลาราคะตั้งอยู่โลภะตั้งอยู่โทสะตั้งอยู่ไม่ได้ อันนี้คือความเข้าใจ แต่เมื่อถูกกระทบผัสสะความเข้าใจนี้จะเอามาใช้ตอนที่มันมีผัสสะนู่นน่ะ เวลาอารมณ์ราคะโลภะโทสะมันตั้งอยู่เนี่ย ทำไงอ่ะ จิตอยู่ท่ามกลางความรู้สึก จะเป็นความรู้สึกชนิดไหน ถ้ามันรู้สึกสบาย ตัวตนที่เป็นตัณหาดิ้นหนีดิ้นสู้ไม่ดิ้นหนีดิ้นสู้สิเพราะมันสบายไง แต่พอเวลาเป็นทุกข์เวลาอารมณ์ราคะโลภะโทสะเกิดแล้วเนี่ยจะไหลตามหรือจะปฏิเสธล่ะ มันถ้า มองไม่เห็นที่สุดของการบำเพ็ญแล้วเนี่ยตัวตนในจิตมันจะไปข้องคา สมมุติไปข้องคาพฤติกรรม เพราะนั้นสมมุติและพฤติกรรมเกิดจากตัวตนและตัณหาสามในจิต มันก็จะไม่เข้าใจคำว่าว่างสุญญตาที่แท้จริงคืออะไร เพราะคำว่าว่างว่างจากการกระทำของจิต ไม่ใช่ว่างจากสภาวะธรรมนะ สภาวะธรรมกี่ยุคกี่สมัยมันมีอย่างเงี้ยอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม รูปอธรรม มันเกิดมันดับอยู่ตลอดแหละธรรมะเนี่ย แต่ตัวตนไม่เข้าใจวิธีการลดก็เมื่อเกิดการรับรู้แล้วเกิดกามตัณหาเกิดวิภาวะตัณหาเกิดภาวะตัณหา งั้นคนที่ถือธรรมวินัย ถือศีล ถ้าไม่เข้าใจวิธีการลดก็จะเอาตัวตนไปบังคับ แต่เมื่อไปบังคับแล้วเนี่ย มันผิดธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว ต่อให้มันเป็นสิ่งที่ดีก็ช่าง มันมีตัวตนเข้าไปแทรกซ้อนในสิ่งที่เราเห็นไง ถ้ามันมีตัวตนไปแทรกซ้อนในสิ่งที่เราเห็นปุ๊บนี่มันกลายเป็นอะไร กลายเป็นกรรมทางจิตเกิดขึ้นใหม่ เพราะการลดตัวตนเนี่ยเป็นไปเพื่อการที่จะทำให้จิตดวงนี้ไม่เกิดกรรมในจิตขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่ามโนกรรม มันนักปฏิบัติธรรมก็เลยไม่เข้าใจว่า คำว่ามโนกรรมเนี่ยคืออะไร มโนกรรมถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆคือการกระทำของจิต กรรมคือการกระทำกอไก่รอเรือสองตัวมาม่ามโนแปลว่าจิตหรือใจ นี่นักปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจวิธีการลดก็ไปเข้าใจว่าความคิดภาพของสัญญาเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นมโนกรรมอีกอ่ะ นี่คือ ความเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิในธรรม ไปเจตนาทำบุญทำกุศล ก็เป็นอธรรมไง ไปเจตนาผิดศีลห้าก็เป็นอธรรมเนี่ยมันก็ต้องแยกออกมาอีกว่า คำว่าอธรรมคือมันไม่ได้เกิดขึ้นเองเป็นเจตนาของจิตจิตไปเจตนาทำกุศลก็เป็นอธรรม แต่มันเป็นอธรรมในฝ่ายกุศลเมื่อมันเป็นอธรรมในฝ่ายกุศลมากๆเข้ามันก็เลยกลายเป็นอะไร ตัวตน บังเกิดขึ้นในจิตเป็นกุศลไปเกิดเป็นเทวดา อันนี้อัตตาตัวตนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีกุศลอย่างเดียว ไปเจตนาผิดศีลห้า ถ้าจิตไปเจตนาผิดศีลห้าแสดงว่าเป็นมโนกรรมในฝ่าย อกุศล ก็คืออบายภูมิทั้งสี่เพราะฉะนั้นอบายภูมิก็เกิดจากตัวตนและตัณหาสาม เทวดาพรหมก็เกิดจากตัวตนและตัณหาสามเหมือนกันอันนี้คือการเวียนว่ายตายเกิดของจิต ที่ไปเจตนากระทำไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศล แต่ทางที่พระพุทธเจ้าสอนเราเนี่ยท่านสอนให้เราลดตัวตนเนี่ย ไม่มีตัวตนในกุศล ทำยังไงเราจะไม่มีตัวตนในกุศลและเราก็จะไม่มีตัวตนในอกุศลด้วย นี่เขาเรียกว่าทางสายกลาง นะทางสายกลางมันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เอาตัวตนในจิตไปปฏิเสธอกุศล แล้วไปพอใจในกุศลก็เรียกว่าเป็นอธรรมในฝ่ายกุศล เข้าใจปะ คำว่าอธรรมในฝ่ายกุศลเนี่ย อะแปลว่าไม่ธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันเป็นเจตนาของจิต เพราะการลดตัวตนหมายถึงเป็นไปเพื่อการที่จะทำให้จิตของเรานั้นไม่เกิดเจตนากรรมขึ้นมาใหม่ ถามว่าถ้ามันไม่เจตนากรรมขึ้นมาใหม่ อย่างผมใช้คำว่าแบบไหนแบบนั้นไม่ฝืนไม่ปฏิเสธต่อสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือชั่วสุขหรือทุกข์ ก็เพื่อไม่ให้เกิดตัวตนแต่ตัวตนมีอยู่ไงแต่ตัวตนนั้นฟังธรรมเห็นถูกแล้ว เห็นว่า ไม่ว่ากุศลอกุศลดีชั่วสุขทุกข์ราคะโลภะโทสะคือสภาวะธรรม เป็นผลของกรรมที่จิตเคยเจตนาไว้มันเลยส่งผลมาเป็นความรู้สึกเป็นภาพของสัญญาในขันธ์ห้า แต่ตัวตนเมื่อไม่เข้าใจวิธีการลดมันก็เลยไปเจตนากรรมขึ้นมาใหม่ ถ้ามันเจตนากรรมขึ้นมาใหม่ก็แสดงว่าการเวียนว่ายตายเกิดในจิตก็เกิดเรียบร้อยแล้ว มันรูปแบบการเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ถ้าเข้าใจวิธีการลดตัวตนไม่ถ่องแท้น่ะจะไปคานั่นคานี่ ส่วนมากจะไปคากุศลนั่นแหละ ไปคาสมมุติไปคาสิ่งที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้ คำว่าคานี่คืออะไร มานะทิฏฐิไปถือเอามาเป็นตัวเป็นตน ทั้งที่ธรรมเป็นอนัตตาธรรมไม่ใช่ตัวตนแม้แต่ธรรมวินัยก็ยังไม่ใช่ตัวตนเลย แต่การเป็นอยู่ถ้าเรายังไม่เข้าใจวิธีการลดสักกายทิฏฐิก็ต้องอาศัยธรรมวินัยไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เกิดกรรมขึ้นในจิต เมื่อมันไม่เกิดกรรมที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นในจิต ก็แสดงว่ามันเริ่มทวนกระแสต่ออกุศลแล้วแต่ตัวตนมันยังต้องทนการกระทบผัสสะเพื่อที่จะอะไรไม่ให้เกิดอกุศลเพราะนั้นราคะโลภะโทสะที่เป็นอารมณ์ทั้งหมด เมื่อมีตัวตนอยู่มันรองรับการกระทบผัสสะจากราคะโลภะโทสะมันพร้อมที่จะเกิดอกุศลขึ้นในจิต ก็เหมือนกับ สัพพปาปัสสะกาลนางการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตะปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ระหว่างกุศลกับจิตว่าง ระหว่างกุศลสูปสัมปทา กับสจิตะปริโยทปนังเราจะมีความเข้าใจยังไง กุศลไม่ใช่ตัวตน แล้วเอาตัวตนมาเจริญกุศลเนี่ยมันเป็นตัวตนหรือเปล่า เห็นไหมล่ะ โหมันสลับซับซ้อนพอสมควร เพราะมันต้องอาศัยการฟังไม่งั้นน่ะการเดินทางเป็นมรรคเป็นผลมันจะไม่เกิดแน่นอน มันก็จะดูดีแต่ภายนอก มันก็เลยกลายเป็นพูดดีทำดีแค่นั้นไงแต่เวลาถูกกระทบประสาท เวลาอารมณ์ราคะโลภะโทสะตั้งอยู่ในจิตเนี่ยยังพิสูจน์ความดีที่เราแสดงออกหรือพูดออกมาเนี่ยดีเนี่ยไม่ได้ มันยังพิสูจน์ไม่ได้หรอก เพราะการลดตัวตน การลดสักกายทิฏฐิ จึงเป็นแก่นคำสอนที่สูงที่สุด เหมือนสาวกถ้าไม่เข้าใจวิธีการลดตัวตนนะตัวตนจะไปจับเอาสมมุติจับพฤติกรรม พูดให้มันดูดีพูดให้มันใช่ แต่ผู้ที่บำเพ็ญตามไปแล้วถามว่าใช่หรือไม่ใช่ล่ะ เวลาถูกกระทบผัสสะเวลาอารมณ์มันตั้งอยู่นู่นอันนั้นคือตัวพิสูจน์ ถ้ามักถูกนะ อารมณ์ชนิดไหนก็ตั้งอยู่ไม่ได้หรอก แม้แต่กุศลก็ตั้งอยู่ไม่ได้อย่าไปพูดถึงอกุศลเลย เพราะจิตเดิมแท้มันว่างอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าจิตเห็นน่ะไปเกาะไปเกี่ยวเอาสภาวะธรรมมาเป็นเรา เอารูปแบบมาเป็นเรา เอาธรรมวินัยมาเป็นเราเอาศีลมาเป็นเรา นี่แหละเขาเรียกว่าศีลพัตตปามาส แล้วมันจะโล่งจะเบาขึ้นได้ไง เพราะฉะนั้นความโล่งความเบาทุกคนต้องพิสูจน์ด้วยใจของตนเองว่าทำไปแบบนี้บำเพ็ญไปแบบนี้ลดไปแบบนี้แล้วมันโล่งมันเบาขึ้นอย่างไร ปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตนอยู่แล้ว